สวัสดีค่ะทุกคน พอดีหน่อยไปซื้อน้ำปลาร้ากับน้องคนหนึ่ง ไปแจกลูกค้านะคะ ลูกค้าเขาก็มาอุดหนุนเราหลายอย่างเราก็เลยอยากตอบแทนเขา ทีนี้หน่อยก็เลยซื้อก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ ของยี่ห้อท่าสยามมาไว้แจกลูกค้าอีกนะคะเผื่อเอมีลูกค้ามาซื้ออีกแล้วก็แบบเก็บไว้เป็นของแถมให้ลูกค้านะคะ มาดูว่าหน่อยซื้ออะไรบ้าง อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เล็กของท่าสยามนะคะ จะมีอยู่หลายไอหลายรสเลยค่ะ นี้เป็นแบบวุ้นเส้น ซุกี้ เป็นเส้นหมี่เย็นตาโฟอะไรแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นฮาร์ทบีท เป็นลูกอมฮาร์ทบีทแล้วก็ใส่ไปในนั้น ใส่ไปในเวลาลูกค้าซื้อเราหน่อยซื้อประมาณยี่สิบห่อแล้วมั้งเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด แต่น้องเขาแถมมาให้เยอะเลย มาดูน้องเขาแถมอะไรบ้าง น้องเขาคงจะแถมที่ว่าเราซื้อปลาร้าให้ลูกค้าด้วยเขาก็เลยมาแถมรวบยอดให้เราเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำยำ after ยำนะคะ เป็นที่เขาแถมมา น่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นของไวไวนี่ก็จะเป็นปลาหมึกแห้งนะคะ มีหลายแบบหลายรสเลย สุดยอดเลยจ้ะเนี่ยน้องเขาน่ารักใครอยากน้องชื่อน้ำนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองเลยติดต่อหน่อยได้นะคอมเมนต์ดู นี่ก็เป็นเรียกอะไรกระยาศาสตร์ ของแถมเบอร์เลยหนึ่งจ้ะนี่นะนี่ค่ะซื้อน้อง นี่นะคะ ถ้าใครสนใจ Facebook นี่นะคะ ลองติดต่อเขาได้ นี่เป็นของแถม โอเคค่ะ ใครสนใจ ยังไงก็ติดต่อน้องหรือว่าใครสนใจซื้อสินค้าจากหน่อย ก็ติดต่อพูดคุยกันได้นะคะ โอเค บาย